จับ
อันอีเฒ่ามาสมัครหน่วยกู้ภัยได้จักปีแล้วลูก
ปีหนึ่งเต็มๆเลยเด้
ปีหนึ่งเต็มๆเจ้า
ปีหนึ่งเต็มๆ
แม่น
โอ้มีความรู้สึกอันคิดแนวใดก็จังว่าอยากมาเป็นหน่วยกู้ภัยแบบช่วยเหลือเนี่ยลูก
อยากช่วยเหลือคน
โอ้จิตใจแบบอยากช่วยเหลือคน
แม่น
เวลาไปเจอเหตุการณ์แบบ ใจบ่ได้ตกบ่ลูก
บ่ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
แม่น
โอ้ยเอ้าก่อนอื่นก็เฮาก็สิได้มอบเงินให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องจำนวน1,500,000 กีบอ่ะให้หมอละน้อยนี่ก็ได้เนาะลูกเนาะ
ครับ
โดย
ยังไม่ถ่าย
อวยพรเป็นบ่ก็
ขอบใจหลายๆเด้อแม่ติ๊ก
ขอบใจหลายๆเด้อแม่ติ๊ก
ขอบใจหลายๆเด้อทั้งแม่ป้าอยู่ทางต่างประเทศขอให้เจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยเด้อแม่เด้อ
สุขภาพแข็งแรงหายข้อหายเข็น
โดย
เจริญรุ่งเรืองตลอดปีเลย ขอบใจหลายๆ
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็แบบเอาอยู่ <laughs> ตลาดนัดตลาดเล่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้เนาะเฮาก็ได้บังเอิญ พบหน่วยกู้ภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยสิเอาเงินมามอบให้เพิ่นเป็นจำนวนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอทางเฮาก็โอ้ ก็คิดอยู่เนาะบ่ฮู้ว่าจุดใดเพิ่นอยู่แล้วก็บ่ฮู้ว่าสิไปหาอยู่จุดใดเพราะว่าอยู่สวรรค์นี่เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะก็เลยมื้อนี้ก็ พ้อเพิ่นแบบด้วยความบังเอิญเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้าก่อนอื่นก็ ทางสาวมุกดาสิเข้าไปโอ้ไปลมนำเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็สิได้เอาเงินมามอบให้เพิ่น เป็นทางแม่ฮักทางสาวมุกดาอยู่อเมริกาเนาะเพิ่นก็ว่าอยากสมทบ เงิน ซอยบริจาคโลงศพว่าซั่นเนาะก็พอดีว่าทางเฮาก็บังเอิญพ้อเพิ่นก็เลยถือโอกาสนี้เลยแบบพ้อกันแบบงงๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อ เอาสวัสดีเด้อบ่าวทา
โดยสำบายด
จั่งีไดเจ้ามื้อนี้
โดย เฮาพากันไปหาพ่อแม่พี่น้องเลยไปหากับสมุกถามเพิ่นทั่วทีปเนาะสมุกเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้จักคนนั้นบ่นี้เนาะ
โดย เออ
แบบเฮาว่ามื้อหน้าสิจั่งสิได้ไปหาเพิ่นใหม่
โดย
มาเหมาะเจาะพอดี
พ้อกันแบบงงๆบ่
แม่นโดย
<laughs> โดย
ไปสมุกป้าเนาะ
อ้าวก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวอันเข้าไปถามเพิ่นก่อนเนาะ
โดย โดยโดย
โดยไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าโต <laughs> โดยเอ้าสบายดีเด้อบ่สุผู้สุคนเนาะอันเดี๋ยวให้บ่าวทาจับกล้องโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
พ้อกันงงๆอีกแล้วเนาะ <laughs> มาแบบงงๆเบิ่ง
มาพอดีเหมาะเจาะพอดีเนาะ
โดยเดี๋ยวอันนิบไม้ผู้ใดผู้หนึ่งอ่ะให้อันละน้อยนี่ก็ได้ลูก คือน้อยแท้เป็นหน่วยกู้ภัยบ่นี่
ที่สุดแหละ
เดี๋
13นี่ได้
3 ปี
ยวก่อนอื่นอันทราบชื่อเสียงเพิ่นก่อนเนาะ ชื่อหยังเนาะ
ชื่อตาย
อ๋อตายเนาะสาวตายผู้นี้ได้อจ้ะ น้องฟ้า
ว่า
นิว
น้องนิว
โดย
ได้อจ้ะ
ประโยชน์
อายุ
โดย
โอ้คือแบบมีแต่ผู้น้อยๆแท้นี่น่ะ
คือ
ตัวใหญ่กว่า
เอ้าอย่าว่าจังซั่น
17
ตัวใหญ่อะ
17 14 13 18
ว้า
14
เอา
14 สองเทื่อ14 สองเทื่อบ่
โดย
โอ้ มีแต่ผู้น้อยๆเนาะ
แม่น
ว้าโต
ทีมงานมีคนนี้บ่อย
ทีมงานทั้งหมดมีทั้งหมด10คน
โอ
จะมีผู้ประจำกับผู้บ่ประจำ
้ โอ
แต่ประจำห้ลักๆจะมี5คนยังอีกผู้หนึ่งบ่ได้มา
อีท่าลักๆเลยนี่บ่ลูก
แม่น
ว้าโต
ประจำ แต่ว่าฮอดยามไปโรงเรียนก็ไปโรงเรียนแต่เลิกโรงเรียนแล้วมาประจำ
โอ้ อันอีท่ามาสมัครหน่วยกู้ภัยได้จักปีแล้วลูก
อ๋อ
ปีหนึ่งเต็มๆเลยเด้
ปีหนึ่งเต็มๆเจ้า
ปีหนึ่งเต็มๆ
แม่น
โอ้มีความรู้สึกอันคิดแนวใดก็จังว่าอยากมาเป็นหน่วยกู้ภัยแบบช่วยเหลือเนี่ยลูก
อยากช่วยเหลือคน
โอ้จิตใจแบบอยากช่วยเหลือคน
แม่น
อืม
ก็กันอยู่
เวลาไปเจอเหตุการณ์แบบ ใจบ่ได้ตกบ่ลูก
บ่ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
แม่น
โอ้ ก็เบิ่งผลงานเพิ่นนี่ก็คือสิ
แม่นแม่น
อันนั้นแหล้วเนาะ
คล่องแคล่วสมุก มาเบิ่งนำช่องสะบุญเนาะมื้อนั้นเนาะ
<laughs> โดย
เพิ่นไป มีเหตุการณ์บ่ล่ะมื้อนั้น
แม่น
โอ้เหตุการณ์หยังมื้อนั้นลูก
แม่น มีคนผูกคอตาย
โอ้เจ้าก็ไปนำบ่มื้อนั้น
แม่น
ไป
ป๊า
ห่อศพมัดศพ
ทางน้องเพิ่นสมุก
คือ <laughs>
หรือว่าน้องเพิ่นนี่มีความกล้าหาญเนาะ
แม่น
เก่งเนาะ
หรือว่าแม่นช่วยสังคมเนาะช่วยเหลือ
อืม
โดย
จิตใจโอ้ดีเด้นี่ผู้นี้เด้ซะ
โดย
เข้ามาแบบเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับหน่วยกู้ภัยเนาะ ได้จักปีแล้ว
ได้ปีหนึ่งคือกัน
โอ้ปีเต็มๆเลย
แม่นปีเต็ม
อืมแล้วบ่ได้เรียนต่อบ่
จบแล้ว
โอ้จบม.7บ่
ม.6
ม.6 อ้าเป็นแน
แม่นปีหน้าไปต่อ <laughs> ปีนี้ขอพักก่อน
โอ้ไปต่อ <laughs> อ้าว
<laughs> ยังบ่ไหว
โอ้อ้าวเป็นแนวใดคือว่าบ่ได้ไปต่อหรือว่าจั่งเป็นปีหน้า
ไปเป็นปีหน้าเพอทำอิฐสิไปเรียนต่อสายอีกสายหนึ่งแล้วเข้าตัวนั้นบ่ติดก็เลยต้องดร็อปตัวนี้เรียนก่อนแล้วก็ปีหน้าไปเริ่มใหม่
อ๋อ อ๋อ อืมอ้าวเดี๋ยวๆขอถามก่อนบ่ได้พากบ่อ้าย โอ้บ่ได้พากเนาะเว้ากันได้อยู่เนาะเออได้อยู่ได้อยู่เนาะ
ได้
<laughs> โอ้
ข้าวเนาะ
โดย แล้วอันจุดประสงค์เนี่ยคือว่าอยากมาเป็นหน่วยกู้ภัยแบบใจผู้หญิงแล้วแบบเห็นภาพแบบยกตัวอย่างแบบนั่นนี่เนาะที่เราเคยเห็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุน่ะบ่ย้านบ่
ทำอิฐก็ย้านเอาแท้ๆบ่ก็เห็นทำอิฐเนาะมันเป็นงานพันเพชรอยู่แคมป์ของเห็นเขาเพิ่นลง
โดย
<laughs> ก็บ่รู้ว่าคิดจั่งใดอยากไปสมัครแล้วก็มาอยู่เลยแล้วก็อยู่โดนๆไปแล้วก็มักทำอิฐก็มัก
เออ อืม
โดย
ก็เลยอยู่มาได้จนฮอดปีเลย
โอ
อยู่ไปก็เซาย้าน้เด้
อยู่ไปก็เซาย้านปกติก็ย้านเข้ามาทำอิฐก็ว่าสั่นอยู่เห็นเลือดอิหยังก็ย้านอยู่แต่ว่าอยู่มาแล้วก็มันอยู่โดนแล้วมันก็ลึงมันเห็นหลาย
เออ เออ แต่รู้สึกว่าอั่น ขออนุญาตเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าทางเราก็บ่ค่อยรู้รายละเอียดปานใดเกี่ยวกับหน่วยกู้ภัยเนาะ
โดย
แต่ว่ารู้สึกว่าหน่วยกู้ภัยนี่มีเงินเดือนอยู่บ่อ้าย
บ่มี
แบบอาสาสมัครด้วยใจเลย
แม่น
โอ
ต้องคนที่จะเข้ามาได้มันต้องแบบหนึ่งมักแท้ๆ
้ โอ
แล้วก็มัก้ช่วยเหลือคนอื่นแท้ๆถ้าแม่นใจเจ้านี่บ่ได้ก็เฮ็ดไปบ่โดน
โอ้ใจสู้แท้ๆเนาะ โอ
ถือว่าดี้เด้สมุกเอ้ย
ดีเนาะ
แม่นเนาะถือว่าดีเพราะว่าช่วยเหลือคนเจ็บคนหยังเนาะบางที
โอ้ โดย
แม่
เกิดอุบัติเหตุบ่นั้นบ่นี้เพื่อสิหารถหารางโอ้ยยาก
โดย กับ เป็นแบบนี้ค่ะหนึ่งต้องใจร้อนเนาะกระตือรือร้น เวลาเกิดอุบัติเหตุนี่แบบ เสื้อจักนุ่งทันบ่ทันนุ่งไปนำทางเลยเนาะ
แม่
หนูไปนำทางเครื่อง
เออ
บางเทื่อกำลังกินข้าวก็ปะ
คือเอามาแบบนี้ อยู่รถในเสื้อ
พาข้าวแล้วก็ไป
โอ
โดย
ซ้ำบ่ทันเลย
้
กินข้าวกับ
เพราะว่า
เออ
ป้าเนาะ
มันเสี้ยววินาทีชีวิตคน
เนาะโอ
เราต้องเอาตัวนั้นเป็นหลัก
้ๆๆ
ก็คือที่มาเนาะบ่มีเหตุเลยก็ต้องเปลี่ยนเครื่องนุ่งสุดแบบนี้แหละไป
อืม เออ <chuckles>
ออกมาซื้อโทรศัพท์ก็ต้องนุ่งสุดเมียนก่อน
โอ้เกียมสูตรไว้ก่อนเนาะอืม
แม่นเพราะเราต้องพร้อมออกตลอดเวลา
โอ
สแตนด์บายตลอด
บ่ฮู้เนาะว่ามันสิอุบัติเหตุมันเกิดได้
้
นั่นแหละ
ทุกยาม
เราออกมาจั่งซี้แหละ
นี่ <chuckles>
เหตุโทรเข้าปึ๊บมันก็ต้องออกเลย
อืม โอ้เบิ่งเพิ่นก็แบบมีความมั่นใจขนาดเดะเนาะ
แม่นโดย้
โอ หากก็เห็นเดะนี่แบบว่าผู้น้อยๆเป็นหน่วยกู้ภัยเนาะโอ้
ถือว่าน้อยที่สุดเลยเนาะ
เออ
ในทีมงานโดย
โดย
แม่น
เออก็ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องใส่ผ้าปิดปากเนาะแบบว่า <chuckles> สู้รบมาแนวบัดนี้ เออโดยแล้วผู้นี้เด้ล่ะถอดผ้าปิดปากแล้วบ่ลูก
สีฟ้า
อายบ่ โอ้ถอดผ้าปิดปากได้บ่
นางฟ้า ถอดได้บ่
เออเดี๋ยวๆให้ป้าลุงเพิ่นเบิ่งดูหาโอ๊ยผู้งามแท้นี่
หาก็เข้ามาแต่ละ
<chuckles> เอ้าคือหมุนไปหยังล่ะบัดนี้
อาย
พี่อายในจัก
<chuckles>
เพิ่นหา
หน่อย
เออ
เข้ามาใหม่บ่
แม่นใหม่ๆเลยหาก็ได้ประมาณ3อาทิตย์
อ๋อ
สิเข้า
อ๋อ
อ๋อ
เดือนแล้ว
อีหล่ามาพี่ดูลูกย่างมาพี่ย่างมาพี่
ยับไปลูกยับไปยับไปบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอ้า
ยับไปใกล้ๆบ่ได้ตายเด้อ
<chuckles> สิอายหยัง <chuckles> อีหล่ายังเรียนอยู่บ่ลูก ออกแล้ว บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนหนังสือเลย
เอ้าเจ้าเรียนฮอดไสซะลูก เออ
<laughs> แล้วแต่กี้อยู่ในครอบครัวที่แบบว่ายกย้ายตลอด ครอบครัวแบบย้ายๆๆตลอดเลยเฮ็ดให้การเรียนขาดๆแล้วบ่ได้เรียนมาเลย
อ๋อ โอ
บางเทื่อก็ย้ายไปปากเซบางเทื่อก็ย้ายมาท่าแขกบางเทื่อก็ย้ายมาสวรรค์นี่ล่ะ
้ เดี๋ยวอั่น
ในระยะ 2-3 ปี
อ้ายพอสิรู้ข้อมูลเนาะบัดถามน้องเพิ่นก็รู้สึกว่าขี้อายเนาะ <chuckles>
แม่นค่อนข้างจะอายจักหน่อย
แล้วสาเหตุที่ว่าแบบย้ายครัวตลอดนี่เป็นแนวใดคือย้ายตลอดอ้าย
เราแบบว่าหนึ่งเนาะแม่เลาเป็นคนสวรรค์พ่อเป็นคนปากเซซี้
อ๋อ
บางเทื่ออยากให้ไปอยู่พู้นไปเฮ็ดเวียกนำพ่อก็ย้ายไปย้ายโรงเรียนไป
อืม
เฮ็ดไปได้ส่ำหนึ่งหมดระยะการเฮ็ดเวียกเก็บเกี่ยวจั่งซี้นะแล้วกลับมาซี้นะมันแล้ว
อืม
ฮุบพู้นฮุบพี้แล้วเฮ็ดให้มีปัญหาเรื่องการเรียน
อ๋อ
ก็เลยได้ drop ไปเลย
มันก็เลย เลยบ่ได้ไปต่อเลยล่าสุดเรียนฮอดห้องใดลูก
แม่น โอ้ล่าสุดนี่ประถมนี่บ่
เออ
อยู่ชั้นประถมล่าสุด
โอ
ยังบ่ทันนั้น้ได้ เก่งส่ำนะ
โอ้ 17ปีแม่นบ่
บ่ฮอด
ฮะ
14
14นึงอุ๊ย
14แม่น
<laughs> น้อยๆหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นไล่เลี่ยกัน
เออ
13 14
อ้าวแล้วเฮ็ดแนวใดคือจั่งว่าแบบเป็นผู้หญิงแล้วคือจั่งว่าอยากมาเป็นหน่วยกู้ภัยเบิ่งซี้คือขี้อายแท้ไปเห็นสภาพเหตุการณ์บ่ย้านบ่
แม่น ก็นี่ก็ยังใหม่เนาะแสดงว่ายังบ่ได้ปรับตัวกับเหตุก็ยังช่วงนี้แม่นให้สังเกตการณ์ก่อน
เด้อ โอ้ โอ้แล้วอัน
เดี๋ยว แต่ว่าเก็บศพได้แล้ว
ช่วงที่เพิ่น ได้บ่
แม่น
โอ
แม่นเคสผูกคอ้ตายก็ได้ออกนำ
เคสแรกของเราคือผูกคอ้ตายแหละได้ออกเลย
โอ เอาอีหล่ามาพี่ก่อนมาลูกมา
อย่าไปลูกบ่เป็นหยังอย่าไป
ย่างมากันย่างมากัน โอ๊ยเอื้อยบ่กินเจ้าดอก <laughs> คือย้านแท้ย้านว่า <laughs> บ่กินดอกเนาะ
อายเด้
น้องๆยังอายอยู่เนาะโดย
เออ บ่ต้องอายเด้ออีหล่าเด้อเพราะว่า
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งแล้วเจ้าเนาะ
เออ <laughs> แม่บอกว่าใส่ผ้าปิดปากแน่นะว่าอย่าเบิ่งตัวเองนะ <laughs> โดยโอ้เพิ่นก็อายุยังหนุ่มยังน้อยเนาะ
แม่นๆหรือว่าเพิ่นก็อยากช่วยเหลือสังคมเนาะ
อืม โดยว่าเป็นจั่งใดอีหล่าคือว่าอยากมาเป็นหน่วยกู้ภัยหึ
เอาไปเฮ็ด มักแหละ
<laughs> ใจมักบ่
มักก่อนว่าซั่นซะบ่ทันได้เว้าเรื่องอื่นเอามักไว้ก่อน
มักแบบให้การช่วยเหลือเนาะ
ต้องจิตใจมักเนาะ
แม่นมักไว้ก่อน
ว้าผู้นั้นจนสินอนปะได้นะบ่ฮอดคิวเพิ่นจักเทื่อนะสินอนปะแล้ว เออ
อันนั้นกลางคืนบ่นอนนะ <laughs> อยู่ซื่อๆกับเรา
เออ อืม
หลาย
อ้าวเพิ่นอยากขี้อายแน่เนาะอันทาง
ครับหลาย
สายหับโทรศัพท์
หล้าเด้ซะลูกอันน่ะ เข้ามาแบบเฮ็ดเกี่ยวกับหน่วยกู้ภัยนี่ได้จักปีแล้ว โดนแล้วบ่
ได้10 เดือน
โอ้
หลุด
ผู้นี้
ไปผู้นี้เข้าก่อน
ป๊อ ก็ยอมผู้นี้นะว่า <laughs> โอ้10
เขาอันนี้เขารุดกันเดือนเดียวเนาะเขาก่อนเดือนหืนึ่งอันนี้เขามา
อ ม อัน อยู่สวรรค์เบิดเลยบ่
อยู่สวรรค์มันเลย
โอ้
ดงลำดวน โพนสะอาดอยู่นี่นี่
น้องผือ
โอ
อยู่ใน
ใกล้ๆบ้านนี่แหละหนองผือ
้
ลงไปลม
ใก
ต่อไปนี่
ล้ใกล้ๆเลยเนาะ
อันนี้ก็อยู่อันน่ะหยังก็เขาเอิ้น
รัตนรังสี
รัตนรังสีเหนือ
อืม
อยู่ในเนี่ยเขาอยู่ไกลกว่าหมู่
โดยอันอีอ่าอีเฒ่าแบบว่าเกี่ยวกับงานแบบเกี่ยวกับอุบัติเหตุนี่ออกเรื่อยบ่ไปเรื่อยบ่
ยังอยู่ไกลหมู่เนาะ
ทุกเพจโลดแหล้ว
โอ้ชินแล้วบ่ตอนนี้ โอ
ก็ยังมีญาติอยู่เนาะ
้ เบิ่งๆๆให้เพิ่นจับไมค์ดูแบบรู้สึกว่าเสียงเพิ่นเบาๆเนาะเออ
ก็ยังมีญาติ
เออ เออเริ่มชินกับเหตุการณ์แล้วบ่
แม่น
เหตุการณ์หนักสุดที่เคยเจอมาคือเหตุการณ์แบบใดเฒ่า ที่แบบใจหดหู่หั้นนะใจแบบ
ใจหดเลยบ่
ผูกคอตาย
เออ ผูกคอตาย
ถูกก็ตายเคสบักหนึ่ง
เคสล่าสุด
<laughs>
ผูกคอตายล่าสุดนี่มันแบบ มันสะเทือนใจหลายเห็นเป็นโตเลย
ถ้าเขตอื่นแบบ
โอ้
ธรรมดา
อุบัติเหตุนี่มัน
อืม
แม่นคันเสียชีวิตแบบสดๆใหม่ๆนี่บ่ปานใดแต่อันนั้นมัน
โอ้ โดย
เพิ่นผูกมา 3
สี่มื้อ
ได้ 3
มื้อ
สามมื้อ
มื้อแล้ว
3มื้อ
สี่มื้อ
แม่นจนตาถลนเอาหยังออกมาหมดแล้ว
แม่น
ตาดูแล้ว
อ๋ออุ๊ย
แม่นลิ้นเลิ้นยังบ่เว้าเลยแม่น
จะเว้าคักหลาย
แล้วเขาไปส่งอะ
หรือแบบเริ่มเปื่อยแล้วน้ำยังเหลืองเริ่มย่อยแล้วอะนะมันแหละ
<laughs> เออ โอ้อ้าวแล้วบ่มีคนเห็นเพิ่นว่าติ
แม่นแหละบ่มีคนเห็นจนฮอด3มื้อ
อ๋อเพิ่นแบบผูกในป่าบ่
ในเฮือน
บ่ผูกในเรือนเรือนก็เรือนแคมทางใหญ่นี่
ในเรือนเลย
อ้าว
เพิ่นอยู่ผู้เดียว
ประตูเรือนก็บ่ได้ไขบ่ได้อัดไขไว้อยู่
โอ้อยู่ผู้เดียวอีก
มันน่ะบ่มีไผสังเกต
โอ
เรียกเพิ่นอ้ยู่ผู้เดียวบ่
แม่นอยู่คนเดียว
อ๋อโดย
แบบคนอันอายุเท่าใดหั้นนะอ้าย
อายุประมาณ40ปลาย
โอ้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหั้นน่ะ
ผู้ชายโตใหญ่
โอ
อุ้ม้ลงแล้วบ่ได้อุ้มลงมาผูกอยู่เทิงคือพู้น
สอนแล้วก็โอ้ขึ้นไปตัดเชือก
ดัดเสื้อแล้วอุ้มลงมา
ป๊าดโต
โอ้
ไผสัมผัสหนักที่สุดเลยในนี้
ทั้งสองนี่บ่ได้หนักปานใด ทั้งสองนี่แต่
<laughs>
ทางนี้ได้ตัดเชือก
อุปกรณ์ อันนี้ถ่ายรูปเพราะว่าย้านแล้วบ่ให้เข้าใกล้หลายเนาะย้านืน้องเราซอกนะคันเห็นหลายแล้วย้านเกินเหตุมันจะซอกได้
เออ อ ม เออ โอ้แม่นๆ
เพราะ ว่าความดันมันจะอันนั้นแหละ
ๆย้านจิต
หน้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วบ่ได้แล้วต้องให้ออก
เออ
ถอยรถ
ย้านจิตตกเนาะอืม
แม่นอันตรายคันเป็นแบบนั้นจะหลอนเลยจะบ่เฮ็ดเวียกได้เลย
อ๋อ
แม่น
ต้องได้ห่างๆเอา
แล้วอั่น ช่วงตอนค่ำตอนคืนนี่ มานอนจุ้มกันบ่อ้าย
นอนอยู่ในศูนย์
นอนในศูนย์
โอ
แม่นบ่เลยนี่ สายประจำนอนศูนย์
้
ไปประจำบ่เมืองไทย3 เดือนแล้ว
เออ <laughs>
บ่ได้มาหาเรือนแล้ว
สาเหตุกลางค่ำกลางคืนนี่เพิ่นแบบต้องออกไปบ่
แม่น 24
แม่น
อืม
ออก
ชั่วโมง
โอ
24 ชั่วโมงบ่ได้อยู่บ่ได้นอน
้
ดึกส่ำใดก็ได้ออกก่อนสิแจ้งก็ได้ออก
เลยเนาะโดย
คือเมื่อคืนนี่ก็1
อืม
โมงกลางคืน
1 โมง2โมง ก็ได้ออก
ช่วงเทควิด
เออ อย่า
1 โมง 2 โมง
อย่าเกือบทุกมื้อเลยบ่ได้ออกหรือว่า
ทุกมื้อเลยบ่ว่าเกือบทุกมื้อเลย
โอ
<laughs> มื้อน้อยสุ
บ่ว่างเลย
้
ดก็มื้อละเคส
แม่นอุบัติเหตุเนาะสมมุติแม่น
สองเคสนะ
3 โมงแล้วมาเป่า
แม่น
3 โมง
3 โมงหรือว่าช่วงเวลาเพิ่นนอน
โดย
เขาเลิกเทคเลิกบาร์เด้
นอนม่วน
กำลังนอนม่วน
เออกำลังนอนม่วน
ซึ่งมากอะเนาะอ้ายเพราะว่า
เออ
ก็เป็นตัวเมืองใหญ่เนาะ
เอ
แม่น
แขวงสะหวันนะเขต
อ เออ
คนขี่รถค่อนข้างไวก้ลาง
โอ
โดยแม่น
ค่ำคืนมาน่ะ
บ่แม่นคนนะตั้งไว้อะ
เออ
โดยเฉพาะเส้นในเมืองมันเป็นเส้นรอง
อืมอิหยังแปะหยังซะนี่
เส้นหน้าหนึ่งเส้นรอง
อ๋อแบบนี้
อืม
<laughs> ไป
ตอนเมี้ยนศพผูกคอตายหั้นแหละ
ส่งเมียศพผูกคอตายและเทียนไหม้
อ๋อมาเบิ่งดูบ่ท่า
เทียนไหม้แขน
โดยพวก
อ้าพู้
จั่งซี้แหละเนาะ
อันนี้แค่ถูกน้ำตาเทียนซื่อๆได้นี่
น้ำตาเทียน
อันนี้นะ
เทียนพรรษาเด้บักใหญ่
เออ
เทียนตั้ง
หนึ่งส่ำแขน
อ๋อ
หน้าศพหั้นนะ
นี่
เออๆ
สิย้ายศพออกเลย
เทียนตั้งหัวโลงอะนะ
มันมาถูกหัวแขนไปถูกมัน
โอ
จั่ง้ซี้แหละเนาะ
โต
น้ำมันหดใส่
โดย
มันเลยเปื่อยออกเลย
ถือว่าช่วยเหลือสังคมเนาะ
เสี่ยงทั้งจิตทั้งกายทั้งใจ
แม่น
เนาะเสี่ยงไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
แม่น
คืออุปกรณ์นี่ครบเบิดมีครบเบิดบ่
อืม
ก็มันก็บ่ครบเจ้าแต่ก็ใช้ในสิ่งที่เรามี
อ๋อ
แม่น
โดย
เป็นแบบมีบ่เหตุการณ์ที่แบบ พารถไปตัดอิหยังได้
อันนั้นบ่มีเรายังบ่มีแนวตัดเลย
บ่มีเลย
คันมันหนีบก็
อ๋อ
คันมันหนีบ
ใส่รถซุมเราดึง
ก็ใช้แรงรถดึง
เออ
ดึงเอา
ดึงบ่แม่นดึงคน
เออ
<laughs> ดึงชิ้นส่วนรถออกให้มันจีกออกแล้วเอาคนออกมา
เออ
มันก็อันตรายแหละเวลามันหลุดนี่คือผู้นั้นก็ตายเลยคันหลุด
เอ
แม่น
เพราะมันเป็นสายสลิงดึงเด้
อ
โดยเพราะว่า
อืม
บัดนี้
สมมุติว่า ยังบ่มีเนาะอ้ายเนาะ
ยังขาด
แบบ
<coughs> ขาดอุปกรณ์ตัดทางเนาะตัดทางรถ
โดย ตัดทางรถเวลาเกิดอุบัติเหตุแบบ
โดย อ๋อ
รถหนีบ
หนักแรงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นคือรถตอนน่ะรถ
โดย
อยู่ดงบัง
12ล้อแม่น
โซนดง
ติดอยู่ในเลยพวกเราก็ได้แต่ดึง
อืม อ
กับเหล็กสแลงและงัดเอาใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะออกมาได้
ื ม
เพื่อจะออก
โดย
แต่คันมีตัวนั้นน่ะบ่เกิน15นาทีก็เอาออกมาได้แล้ว
โอ
แม่นไวเนาะ
แม่น
้
แล้วมันเอาออกซะแนวนั้นแล้วก็เราก็เสียเลือดหลายแหน่
เลือดแล้วขาเราหักเด้แล้ว
อืม
ขาเราหักมันฉีก
มันแตก เลือดมันไหลออกหลายใช้เวลาโดนอยู่จนสิหมด
บาดเลย
อืม
สติพู้นแหละ
โดย
เหล็กสแลงเนาะสิส่ำใด
ก็ อืม
แฮงคน
ยอมรับ น้ำใจเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวมุกดาบ่ได้เลยคันฟังซื่อๆยังอันนั้นแล้วเนาะ
โอ้
โอ้
เลือดนี่พิลึกเลยเลือด
นับถือน้ำใจอีหลีเนาะทางอ้ายนี่บ่ต้องเว้าถึงเนาะอายุการใช้งาน <laughs> บ่แม่น <laughs> อายุงาน <laughs> อายุงานเพิ่นนี่คือสิบ่ให้เว้าเลยเนาะ
ทุกเคส
โอเคพอคนขับรถเด้ขับรถผู้เดียวพอ
อืม โอ้
ทุกเคสทุกอย่างเลยงูสัตว์มีพิษหยังต่างๆ
จับงู
โอ
ก็แม่นเฮาหมดไป้จับออกจากบ้านประชาชนก็แม่นเฮา
ทุกอย่างเลย อ
เขายังย้านอืยู่
ม
สัตว์บ่มีพิษก็จับหมาแมวลิง
อาๆๆ โอ้
ลิงไล่จับลิงโอ้ย
โอ้
ก็ได้ไปจับ
<laughs> จับทุกอย่าง <laughs>
แม่นคันประชาชนเดือดร้อนแหละเห็นหนาวโลด
มาเหีย
เออ
แม่น
ก็ไปหา
หมาเสียก็ประกาศหาไปหาหมาคนเสียก็ประกาศหาคน
ปี <laughs> คนนี่ธรรมดาเนี่ยมา <laughs>
แม่น
เอาเถอะมาเขาเฮือนบ่ฮู้มาไผก็ต้องไปจับ
โอ้
ไปเอา
ออกให้เขา
โอ้
มาแล้วก็มาไว้อยู่ศูนย์แล้วก็แจ้งหาเจ้าของมาเอา
โอ้ โอ้คันสิว่าแล้วก็ทุกอย่างเนาะ
ทุกงาน
ทุกอย่างเลยทุกงานอ
งานหรือว่า
แม่น
ื
คือเบิดเมืองอ้ายขอถามหน่อยเด้อเบิดแขวงสะหวันนะเขตเรานี่
ม
คันแขวงเนาะ
มีจักนั่นน่ะมีจักอันนั้น
ผู้ที่ออกเหตุเก็บเหตุอุบัติเหตุทั้งหมดมีแต่เฮา
โอ
โอ้
ถือ้ว่า
เก็บเหตุอุบัติเหตุเลย
บ่มีเนาะมีแต่เนาะ
เหลือหั้นเขาก็เฮ็ดตัวอื่น
โอ
โดย้
เอาซะ
แบบอุบัติเหตุเก็บเหตุทั้งหมดเลยนี่
ก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เดี๋ยวมอบเงินให้เพิ่นก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวนับเบิ่งเงินก่อนเลยจะว่าลืมเอามาไปจ้ะ <laughs> ตายแล้วเนาะ <laughs>
ทางเราก็ดีใจเนาะ
ดีใจที่ว่าแบบ
ดีใจที่แบบเห็น
ความตั้งใจหลายมื้อแล้วแต่หากบ่ฮู้ว่าคือว่าเราก็
ความใจ
สิติดต่อทางใด
บ่เคยมาสวรรค์ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเอ้าเพิ่นอยู่จุดใดอยู่มุมใดแจใดหั้นนะ
แม่นๆ
ไกล
เอ
ไกลเอา
คันบ่อนบ้านเราก็บ่มีเนาะอ้ายแบบเนาะถือว่าหาก็เริ่มมีนี่ประมาณจักปีอ้าย
อ
ปีปลาย
เมื่อก่อนๆน่ะเคยมีแล้วถูกยุบไปยุบได้ประมาณ3ปีแล้วมาตั้งใหม่นี่
โดย โดย
หาก็ตั้งปี22 เอ้ยปี23นี่
โดย
23 วันที่ 2 เดือน 2 เดือนที่2
ถือว่าดีเลยเนาะเพราะว่าเราเห็นอยู่แบบ อยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นสิแบบหน่วยกู้ภัยเนาะว่องไวแบบปับๆๆๆเราเห็นแบบนี้ก็
โดย แม่นโอ้ของเขาชมเชยว่าอุปกรณ์นั่นแหละ
มี
อืม
เราเห็น
safety อุปกรณ์ safety อุปกรณ์ช่วยเหลือเป็นหลักของเขานี่
โดย
หลาย
เราเห็นประเทศเรามีแบบซี้เราก็โอ๊ยดีใจหลายเนาะ
แม่น
ถือว่าโอ้ภูมิใจโดย
เราก็ช่วยตามอุปกรณ์ที่เรามี <laughs>
โดย <chuckles> ถือว่าช่วยๆกันเนาะ
โดย
15อืม
อันใดสามมุก
ก็ ฮะ
โดย
ก็สิได้มอบเงินให้เพิ่นได้บาดนี้
โดย
เออ <laughs> โดยก็คือเป็นทาง แม่ติ๊กเนาะ อยู่ทางต่างประเทศ
โดย
โดย
เพิ่นก็ได้สมทบเงินจำนวน1,500,000 กีบ
โดย
มาให้เกี่ยวกับ หยังช่วยเหลือ
แม่ช่วยเหลือแบบ
โลงศพ
บริจาคโลงศพ
เออแม่นๆ
โอเค
นี่ไงโดย
<laughs> แม่นๆ
ได้ๆๆแม่ติ๊กเนาะ
อืม โดยเอ้าก่อนอื่นก็เราก็สิได้มอบเงินให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
จำนวน1,500,000 กีบอ่ะให้หมอหลาน้อยนี่ก็ได้เนาะลูกเนาะ
ครับ
โดย
<chuckles> อ้าวยังมาถ่ายรูป
อ่ะอวยพรเป็นบ่บาดนี้ เดี๋ยวอัดคลิปก่อนก็ได้จักหน่อยอันจังถ่ายรูปเนาะโดยเดี๋ยวสิขาดตอน <laughs> เออ
ให้พรเพิ่นแหน่
อวยพรเพิ่นเลยเอา
เป็นบ่เป็นบ่
ขอบใจหลายๆเด้อแม่ติ๊ก
ขอบใจหลายเด้อแม่ติ๊ก
ขอบใจหลายๆเด้อทั้งแม่ป้าอยู่ทางต่างประเทศ ขอให้เจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยเด้อแม่เด้อ
สุขภาพแข็งแรงหายข้อหายเข็น
โดย
เจริญรุ่งเรืองตลอดปีเลยขอบใจหลายๆ
เออเป็นจั่งใดได้รับเงินแบบงงๆเลยบ่
งง บ่รู้
มาซื้อโทรศัพท์แล้วก็เจอ
ปกติอั่นทีมงานอื่นมาจะนัดไว้เพราะส่วนหลาย
<laughs> เออ
แม่นเขา
อืม
บ่ค่อยเจอ
สิโทรก่อน
แม่นบ่
ขนาดนัดก็ยังบ่เจอเพราะหยัง
<chuckles>
นั่งท่าแล้วเขามาฮอดปึ๊บเหตุเข้าแล่นปะเขา
โอ
ก็ได้เลื่อนอีกหั้นน่ะมันบ่เป๊ะทุก
้
ก็
เทื่อ
โอ
คือเขาอ้ายเลามาเนาะ
้
แม่น
เลามาหาสามเทื่อมามื้อใดก็
คือเตียงนี่คือบ่าวเตียงเนาะอนุญาตเอิ้นเลามานี่3รอบพู้นใดจึงได้เห็นเพราะว่าเราบ่อยู่เลย
สามแม่น
อ๋อ
ออกเหตุ
มาก็ออกเพจตลอด
แล้วมันบ่มีโอกาส
อันนี้ก็ สิว่าจั่งใดก็บุญนำก็มีได้บ่ทายเนาะ
มาเจออยู่นี่
<chuckles>
มาเจอ
ครับ
มาเจาะพอดีเนาะ
แม่น
บ่อนที่แบบว่า
โดย
บ่อันนั้นก็แบบเจอหั้นนะอ้าวแล้วจั่งใดคือว่าได้มาอยู่ตลาดตะลีแล้วบัดนี้ฮึ
มาซื้อโทรศัพท์
มาเลาะ อันน่ะมันมีพวกเราตู้บริจาคเนาะมาเอาเงินบริจาคในห้าง
เออ อ๋อ
แล้วมาบัดนี้โทรศัพท์เพแล้วมาเบิ่งโทรศัพท์
มาซื้อโทรศัพท์ใหม่
แม่นแล้วกำลังสิกลับ
อ๋อ ป๊าคู่ใจบ่นี่
โอ้ยหน่วย
คู่ใจเด้อนี่คู่กายเลยนี่
อ๋อ
ถูก
ขาดบ่
คู่ใจ
กาย
ได้เลยนะ
<chuckles>
ตู้บริจาคอยู่ไสบ่อ้าย
อ๋อ
อยู่ Target
นี่ เก็บเซเว่น
Target ทุกสาขา
อ๋อ
สิเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่ใส่เงินนี่หั้นนะ
แม่นคือว่าเรามี
อ๋อ
Target เนาะทุกสาขาแล้วก็ร้านลีมาร์ ลีมาร์มี2 สาขาสาขาหลัก8กับสาขาในเมือง
อืม อ
เพิ่นก็มี2สาขาคันอุดหนุน
ื ม
รบกวนอุดหนุนเพิ่นแล้วก็คันว่ามีเศษเงินเศษหยังบ่ได้เอามาเรือนก็ผ่อนใส่ก็ได้ 500 1,000จังซี้นะ
เอ
500
ว่า
อ
1,000ที่เหลือ
ช่วยเหลือสังคมเนาะ
โดยพอได้ใส่น้ำมันรถ
โดยๆก็
โดย
นี่แหละเพราะว่าเพิ่นก็ช่วยเหลือภาคส่วนที่ว่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุเนาะเบิดทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนาะโอ้ก็ดีใจดีใจที่ว่าเพิ่นก็
แม่นแม่น
ถือว่าโอ้ยเนาะเอาชีวิตคนมาเนาะ
โอ้ โดย
หลายๆคนเนาะ
อ
แม่นื
มดีใจดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่มีหน่วยกู้ภัยนี่ก็โอ้ยยาก
ยาก
ยาก
ลำบากเจ้าลำบาก
ลำบากแม่น
ลำบาก
เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นมันสิหาแบบคนที่แบบ
แม่น
มักแท้ๆจอดรถมาขึ้นรถข้อยนี่ยากอีก
คน
แม่น
ตัวนี้ก็ได้
แม่น
เลือดท่วมตัวนี่ก็ยาก
หาบ่อยากได้
แม่น
อา
บัดนี้เราต้องมีวิธีเอาขึ้นหน่อยเนาะ
แม่นเราต้อง
เอ
จับต้องมีอิหยัง
ผ่าน
อ
คักแน่นะ
ทีมงานผ่านการฝึกอบรมมาเรียบร้อย
ได้ไปเรียน
โอ้
ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ต้องฝึกโดนบ่
บ่โดนเจ้ามีแต่
บ่โดนเนาะ
จักชั่วโมง34ชั่วโมง36ชั่วโมง
เรียน3 มื้อ
โอ้ โอ
เขา
้
ตามไปเรียน
ฝึกเคสฝึกหับเคสฝึกรับมือกับเวลาอุบัติเหตุหนักๆ
เรียนนำเขารุ่นอ้ายก่อนก่อนแล้วก็ไปเรียนเอง
อื
ทางศูนย์เพิ่นส่งไปเรียนแหน่
ม โดย
เรียนอยู่ฝั่งไทยนำ
เรียนเรียนอยู่ฝั่งไทยเรียนเปิดเอง
อ
เพื่อืเสริมทักษะหั้นแหละเพราะเราได้ใช้เดะ
ม โดย มื้อนี้ก็ดีใจหลายเดะนี่เปิดคลิปจักได้จักนาทีแล้วบ่ถ่ายยาวเลยเนาะ
เปล่าแล้วสมมุติ
<laughs> ก็ถือว่าได้หลายพอสมควรเนาะก็
โดย
มื้อนั้นรู้สึกว่าเป็นทางเอื้อยบุญเนาะที่ว่าได้เข้ามามอบเงินให้เนาะ
โดย
อา
โดย
ของเอื้อย
เดี๋ยวเด้อ
ของเราบ่ได้มีของ
แป๊บหนึ่ง วางก่อนเดี๋ยวว่าเวียกก่อน เบิ่งเดี๋ยวถามอันความรู้สึกบักหล่าก่อนล่าสุดที่แบบว่าเคสที่หนักที่สุดสำหรับเจ้านี่คือเคสใดลูก
ผูกคอตายล่าสุดเลย
อ๋อแบบแล้วใจเจ้านี่แบบนั่นบ่ แล้วถือเคสใดที่แบบเจ้าย้านแบบย้านที่สุดเลยหั้นนะ
เคสล่าสุดเลยแหละจ้ะ
โทรศัพท์
ล่าสุดคือกัน
แม่น
มันเป็นได้ลูกคือว่าย้านแฮงแท้
บ่ตาดูนออก
ตาดูนเลยบ่
แม่น
อ๋อ
เบ่งอืด
เบ่งอืดเลย
แม่น
อ๋อตาก็จนสวดแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าเพิ่นผูกหลายมื้อเนาะเห็นเพิ่นว่า3มื้อแม่นบ่3 มื้อเนาะ
แม่นๆ
แม่นซ้ำ
ไปเห็นแล้ว
แต่ผู้นี้น่ะติว่าถ้าเขาเห็นไปเด้อคือสิไห้ <laughs> เบิ่งเพิ่นน่ะคือสิแบบนั่นแท้เด้อ
อือฮึ
แต่ผู้นี้ว่าเข้าได้คือเคสผูกคอตายแล้วเข้าได้เลย
อ๋อ
เข้าเบิ่งเข้าหยังจับหยังนำเราได้เลยทั้งๆที่เป็นน้องใหม่
โอ๊ยเสียดายเนาะอีหล่าเปิดผ้าปิดปากให้เอื้อยแหน่ดูบาดหนึ่งลูก
เปิดก็ได้ลูกบ่เป็นหยังเปิดโลด
บ่เป็นหยังเอาลงแล้วก็ขึ้นก็ได้
เปิดโลด ให้เพิ่นเห็นซื่อๆบ่เป็นหยังลูกเปิดโลด
ลองเบิ่งเออ เอาให้ป้าลุงเพิ่นเบิ่งเออเอาลองเบิ่งเอ้า
เปิดเลย
<laughs> ยังบ่
เปิดไว้บ่เป็นหยังฟ้า
ไปแบบนี้บ่ย้านมาเป็นแบบนี้ขี้อายเอ้าเป็นอยู่บ่นี่โอ๊ยตาย
ขนาดนอนช่วงเข้าสู่ทำอิฐคือ บ่ปลดเลยมาก็ใส่ไว้ปากนอนข้างกัน
นอน
ทิศ
ป๊
กับ
นอนก็
หนึ่ง
า
ใส่
ทิศหนึ่งบ่ปลดผ้าปิดปาก
ที่หนึ่งจน
ตุ้มห่มปกหัวอย่างเดียว
เว้านำโดนๆแล้วจึงได้ถอดผ้าปิดปากอยู่สูนะ
แม่น อายแฮง
ป๊า
นอนก็ใส่ผ้าปิดปาก <chuckles> ช่วงเพิ่น
โธ่ อายปาน
เปิด
เข้ามา
นั้นเลยบ่
โลดฟ้าบ่เป็นหยังลูก
เออ
ให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆลูกก็บ่ต้องยิ้ม
เบิ่งดูให้ป้าลุงเบิ่งดูให้เอ้า
<laughs>
โอ้
ลูกก็บ่ต้องยิ้มตั่ว
เน้อเอาเบิ่งดูเบิ่งดูบาดหนึ่ง โอ้อายาดอกซะเนาะสงสัยคือสิอายแฮงอยู่ว่าถ้าเอาลงหน่อยหนึ่งก็บ่ได้เนาะ เอาจั่งใดก็มีแต่ว่าอันน่ะ
เจ็บนะ
จักสิว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านเข้ามาก็ขับรถขับลางก็ระมัดระวังแหน่เด้อเนาะเพราะว่าเพิ่นก็
หัวก็แตก โดย
เป็นคนที่ว่าช่วยเหลือชีวิตผู้คนเก็บเมี้ยนอิหยังก็ว่าได้เนาะก็เวลาเพิ่นขับรถขับ
โดย
โดยโดย
ลางไปก็
หลีกซุมเราแหน่ <laughs>
ให้มี <laughs> โด ยก็
เห็นรถซุมเราก็หลีกซุมเราแหน่จักหน่อยหนึ่ง <chuckles> เพราะส่วนหลายมีแต่ตัดรถหน้ารถซุมเราย้านซุมเราเบรกบ่ทันเพราะรถซุมืเรามันสิแล่นไวตลอดเวลาเปิด
โดย อืม อ ม แม่น
มันก็สิมีไฟมีเสียงหั้นแหละรถซุมเราปกติแต่ว่ามันสิมีอยู่ดอกมาตัดปึ๊บไปบาดเดียวคือ
อืม เพราะว่ารถเพิ่นก็เปิดสัญญาณอยู่แล้วเนาะแล้วก็ส่งสัญญาณคล้ายๆว่าขอทางเนาะ
แม่น
แต่ก็ อะ
ไฟแสงสีครบ
โดย
ทั้งแสง
ให้ขอความร่วมมือนำหั้นนะ
ทั้งแสงทั้งเสียง
เออขอความร่วมมือนำว่าซั้นโดยโดย
อือฮึ
พี่น้องฝากพี่ฝากน้องเนาะหรือว่า
โดย
โดย
ทั่วประเทศลาวเนี่ยเนาะตรงนี้เนาะโดย
โดยก็หันมาใส่ใจเกี่ยวกับเวลารถฉุกเฉินคันสิว่าฉุกเฉินเนาะหน่วยกู้ภัยเนาะเวลาเพิ่นเปิด เสียงฉุกเฉินนี่มาก็โอ้ยหลีกทางให้เพิ่นแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ฟ้าวนำชีวิตคนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ คันสิว่าแล้วก็ นำส่งคนเจ็บเนาะนั่นนี่ เอาจั่งใดก็มีแต่สิได้กลับบ้านเด้อก็ให้ทางนี้ก็โอ้
โดย
โดยล่ะ
อยู่ดีมีแฮง
โด
ขอบใจหลายๆเจริญรุ่งเรืองหายเคราะห์หายเข็ญหมดทุกคน
ใจหลายๆเด้ อ
โดยสาธุเนาะ
ขอบใจผู้ที่จะบริจาคขอบใจล่วงหน้าผู้ที่ใจบุญใจดีบริจาคเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวย
โดย โดย สาธุเนาะก็เฮาก็บ่มีหยังอวยพรเพิ่นก็มีแต่พรใดที่ประเสริฐก็จงมาเกิดแก่กับทีมงานเพิ่นคือกันเนาะโดยสำหรับ
โดยขอบใจหลายๆโดย
ใจหลายๆเด้อ
โดย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
<laughs> โดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ติ๊กหลายๆเด้อเนาะที่ว่าเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้ก็ขอให้แม่จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อเงินได้นองทองได้มาเงินดอลลาร์ได้เข้าเต็มกระเป๋าเจ้าจนเหลือใจเด้อแม่เด้อเนาะปีใหม่ปีเหมือนเข้ามานี้ก็ขอให้แม่ พอแต่ความสุขความเจริญขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืน แม่สิปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อแม่เด้อทางนี้ก็ ทางเฮาก็ได้ขอตัวปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะทางนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี